คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าบอล PG นะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในค่าย PG เช่นเคยนะครับเนาะก็มาอยู่กันในเกมเสือนะครับนะอ่ะโอเคไป ก็คลิปนี้นะครับเล่นตามคำขอคนดูอีกแล้วนะครับเนาะตั้งแต่ก็รับไปห้าสิบเลยแล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูเนาะก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับขอเป็นคนแรกนะครับที่คอมเมนต์ไวสุดนะครับนะ ผมจะตามคลิปตัดไปนะครับนะเออคลิปต่อไปนะครับ ก็สลับตาเกมแต่ก็รับไปห้าสิบนะครับไป ไม่พูดเยอะเจ็บคอ อ้าวไม่มีเสียงนี่ว่า เออก็เสียงหน่อยนึง <laughs> เออบักเกียบ ขอมาเจมๆหน่อยนะครับ โอ้โหดูมัน โอเคมาไว้ทุกคนเป็นซองอั่งเปานะครับขอให้เต็มแล้วกันนะ ขอให้เต็มแล้วกันนะ เฮ้ยอันเดียวเว้ยทุกคน เรียบร้อยตบมือ เชียบ โย่ สุดยอดไปเลยนะครับผม <laughs> ก็อย่าลืมนะครับสำหรับการที่ดูมาถึงตอนนี้นะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับขอยี่สิบไลค์แล้วกันนะคลิปนี้เนาะโอ้โหเสือจัดเต็มเลยเว้ยเสือเดฟเสือเดฟนะครับ เออเออเอาเข้าไปเท่าไหร่เท่าไหร่ สี่พันนะครับทุกคน โอ้โห สามดอกเต็มเลยนะครับนะ <laughs> โอเค โอ้โหไม่อยากจะไปต่อเลยทุกคนแต่คลิปมันสั้นหรือเปล่าวะเนี่ย อ่ะขอไปหน่อยแล้วกันไปเบาๆไป สุดจัดนะครับ <laughs> อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ให้ถึงยี่สิบไลค์แล้วกันนะครับคลิปนี้เนาะ โอเคพี่เสือจัดให้นะครับ ดุอีกแล้วนะครับเกมเสือเนาะผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่าเกมงัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยระบบแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ขอทองขอทองตำลึงตำลึงขอตำลึงหน่อยตำลึงนี่ก็คือว่า ตำลึงนี่ไม่ใช่ว่าตำลึงที่เขาไปใส่ไอ้อะไรเขาเรียกตำลึงหมูนะไม่ใช่นะ ตำลึงนี่ก็คือตำลึงเป็นทองนะครับนะนี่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 ตำลึงนะครับก็เรียก โอเคนะ <laughs> ขอหมุนไปหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนนะคลิปมันสั้นนะครับ เอาเรื่องนะครับ จกเข้าไป อุ้ยส้มนะครับ ขออีกรอบก็ได้นะครับนะ <laughs> ขออีกรอบก็ได้นะครับ โอ้โห โอ้โห หลอกนะครับ รอบนี้หลอกแล้ว คุณหลอกดาว โอ้โห แป๊บๆ รอไปหนึ่งพันแล้วนะครับ อ่ะโอเค ผมเล่นสี่พันแล้วกัน อ่ะไปเร่งเครื่องไป โอ้โห หลอกอีกแล้วนะครับ ขอเด็ดๆสักดอกเถอะ เมื่อกี้คลิปมันสั้นไปนะครับ ก็เลยมาต่อก็เลยอย่างที่เห็นนะครับ <laughs> เสือล่อซะแล้ว โอ้โห ไม่ได้ตำลึง อ่ะโอเคตัดเศษไป อ่ะโอเคนะครับ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะ โอ้โหโดนล่อนะครับ ทุกคนไม่น่าเลยเดี๋ยวเมื่อกี้ก็เก็บมันก็เป็นคลิปสั้นเกินนะครับนะผมก็เลยลากมาอีกหน่อยนะครับ แต่ก็โดนเลยนะครับเนาะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับ ทุกคนก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายเด้อทุกคนจุ๊กเกอร์